สวัสดีครับผมมิสเตอร์ Mua Mark นะครับวันนี้ Mua Mark จะพาคุณมาเที่ยวชม MiniZoo ธัญบุรีนะครับหรือสวนสัตว์ใกล้บ้านของคุณไปดูกันเลย เมื่อคุณฟังคลิปนี้จบ Mua Mark มั่นใจว่าคุณจะต้องรีบสตาร์ทรถเพื่อมาที่ MiniZoo เลยทีเดียวนะครับเอาละครับ MiniZoo นะครับเป็นสวนสัตว์แห่งใหม่นะครับเปิดเข้าฟรีได้ในวันที่13 มีนาคมในปี 2565 นะครับ เนี่ยเขาเรียกเพิ่งเปิดเลยใหม่ๆจริงๆเลยด้วยคำว่ามินิหมายความว่าพื้นที่นี้กิน area เพียงแค่4ไร่เท่านั้นเองครับคุณฟังไม่ผิดครับ4ไร่เท่านั้นเอง และเนื่องจากนะครับการเปิดตรงนี้เป็นการเปิดเพียงเฟสแรกเท่านั้นนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่ยังไม่รู้จริงๆแล้วเฟสทั้งหมดจริงๆจะเปิดโดยภาพสมบูรณ์จริงๆเนี่ยคือปี 2570 นะครับนั่นหมายความว่าอีก5ปีนับจากนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเดินทางมาเนี่ยคุณก็สามารถเดินทางเข้ามาได้นะครับเพื่อมาดูเฟสแรกก่อนนะครับมาเยี่ยมเยียนน้องสัตว์ต่างๆนะครับซึ่งถ้าเรามองดูดีๆเราจะเห็นเลยครับว่าน้องสัตว์ที่ตรงนู้นเห็นไหมครับพยายามซูมดูนะครับ ตาเขากำลังเศร้าสร้อยนะเขาอยากให้คนมาเยี่ยมเป็นไงครับคุณเริ่มมีความเห็นใจอยากจะมาเยี่ยมน้องบ้างหรือยังครับ ต้องใช้ความอ่อนๆสงสารคุณเห็นตาดำๆของลิงตัวนั้นไหมครับเขากำลังอ้อนว่ารบกวนมาป้อนกล้วยให้กูด้วยนะครับเต่าตัวนี้กำลังมองหน้าคุณบอกว่ามาเยอะๆหน่อยที่นี่เขาต้องการความเอ็นดูจากคนดูนะเพราะฉะนั้นนะครับคุณมีโอกาสที่จะเดินทางแวะที่แห่งนี้หรือ MiniZoo ได้นะครับเพราะตอนนี้เขาเปิดอยู่หลักๆเนี่ยจริงๆตามที่โมมาร์คเห็นนะจริงๆตามหลักเขาอะเขาจะประกอบ5โซนด้วยกันนะครับโซนที่1ครับคือทุ่งกระเรียนไทยนะครับซึ่งเมื่อกี้ที่เราได้ไปดูมาแล้ว2ครับสวนแสดงสัตว์เลื้อยคลานพวกเต่าซูคาต้านะครับหรือพวกเต่าบึงต่างๆที่เราเห็นเมื่อกี้ครับแล้วก็รวมไปถึงส่วนแสดงแรคคูนนะครับซึ่งเราก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนเมื่อกี้นี้แล้วก็สวนสัตว์ตระกูลลิงนะครับที่เราเห็นเมื่อกี้ลิงเอ่ยกระรอกเอ่ยอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็สุดท้ายคือสวน หนูยักษ์นะเรียกว่าหนูยักษ์แล้วกันนะครับพวกคาปิบาร่านะครับซึ่งตรงนี้จะมีทั้งหมดเนี่ยคือ5ส่วนด้วยกันนะครับซึ่งตอนนี้กำลังจะเปิดแสดงไปทีละจุดไปเรื่อยๆและแน่นอนครับว่ามีศาลาแห่งการเรียนรู้และก็ detail ต่างๆที่อยู่จุดภายนอกด้วยนะครับมีป้ายบ่งบอกว่าน้องสัตว์แต่ละตัวนั้นเป็นอย่างไรนะครับหรือมีกระทั่งโซนของนกนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเดินเข้าไปแล้วก็เล่นหรือก็ดูรายละเอียดของการจัดซุ้มหรือพื้นที่ในอนาคตได้นะครับว่าอนาคตอีก5ปีข้างหน้าที่นี่จะเป็นเช่นไรนะครับซึ่งเขาวางแผนแบบไหนไว้บ้างนะครับอันนี้โมมาก็เลยอยากให้ทุกคนนะครับได้รู้จักแล้วก็มาเยี่ยมน้องๆก่อนได้นะครับเพื่อมาดูพัฒนาการของน้องๆหรือจะพาเด็กต่างๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยหรือลูกหรือหลานนะครับมาชมกันก่อนได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆสัตว์ต่างๆที่อยู่ณที่แห่งนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับอย่าเพิ่งดูถูกว่าเขาพื้นที่เล็กแล้วสัตว์น้อยนะครับจริงๆแล้วมีสัตว์เยอะพอสมควรนะครับแต่ว่านี่คือแค่เฟสแรกเท่านั้นเหมือนที่ Mua Mark บอกเพราะฉะนั้นถ้าคุณอดใจรออีกนิดนึงมาทุกๆปีนะครับมาเยี่ยมน้องๆสัตว์ต่างๆเนี่ยคุณก็จะเห็นพัฒนาการความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆของสถานที่แห่งนี้นะครับจนกว่ามันจะแล้วเสร็จจริงๆในปี 70 นะครับ สำหรับใครที่มีความคิดอยากจะมาเยี่ยมน้องๆสัตว์ต่างๆนะครับ Mua Mark ขออธิบายหรือแจ้งเวลาทำการนิดนึงนะครับเขาเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตั้งแต่เวลาประมาณ 9:30 ถึง 4:30 นะครับวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับจะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 8:30 ถึง 5:30 นะครับสามารถเปิดแมปได้นะครับหรือว่าติดต่อเข้าไปที่เบอร์ 0839639696 นะครับจะติดต่อเจ้าหน้าที่ได้นะครับแล้วก็สอบถามรายละเอียดอย่างเช่นตรงจุดนั้นนะครับมีขายอาหารให้กับน้องๆไหมนะครับหรือว่าน้องๆทานอะไรบ้างนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเพราะว่าตรงนี้ Mua Mark คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆเลยถ้าเกิดใครอยากจะมาป้อนอาหารน้องๆนะครับหรือว่าสอบถามเรื่องของอาหารการกินนะครับแถวนั้นเป็นยังไงบ้างเพราะตอนนี้คือเขาอยู่ในช่วงของการปรับปรุงไปเรื่อยๆและพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Mua Mark ครับ